มีผู้ถามมาอีกว่าอนัตตานี่ใช้กับขันธ์ห้าเท่านั้นใช่ไหมครับ กฎของพระไตรลักษณ์เนี่ยนะอนิจจังความไม่เที่ยง ทุกขังก็คือ ทนอยู่ในสภาพ อันนั้นยาก อนัตตาเนี่ย เพราะมันไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขา ไม่ใช่ตัวตน มันเป็นสิ่งที่ประชุมปรุงแต่งขึ้นเป็นไอ้นนเป็นไอ้นี่ตามสภาพ ของกิเลสกรรมวิบาก เขาบอกอนัตตานี่มีเฉพาะในขันธ์ห้าใช่ไหมครับไม่ใช่หรอก นะ กฎของอนิจจังทุกขังอนัตตาพระไตรลักษณ์เนี่ยมี นะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่สังขารทั้งหลายที่มีวิญญาณครองก็ตามไม่มีวิญญาณครองก็ตามต้นไม้ภูเขาเหล่ากาเนี่ย นะมันยังไม่ได้มีขันธ์ห้า นะก้อนหินดินทรายเนี่ยเห็นไหม มันมีแค่ขันธ์เดียวมีแค่รูป มันไม่มีนาม ต้นไม้เนี่ยก็ไม่มีนามมีเฉพาะรูป เพราะนี้เป็นสังขารก็เรียกว่ากายสังขารวจีสังขารจิตสังขารก็เป็นกายสังขารกับไอ้พวก สังขารนี่ไม่มีวิญญาณครอง เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างเช่นชั้นรูปพรหมเนี่ยบางชั้นก็ไม่มีวิญญาณครองก็มีเฉพาะรูปบางชั้นก็มีเฉพาะนาม ไม่มีรูป เพราะฉะนั้นที่ตกอยู่ในตั้งแต่ชั้นรูปพรหมพรหมแล้วก็เทวดาและมนุษย์สัตว์นรกเปรตสุรกายตกอยู่ในความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา ถ้าเรามองกันอย่างคร่าวๆก็เรียกขันธ์ห้าตกอยู่ในฝ่ายอนิจจังทุกขังอนัตตา เพราะฉะนั้นอนัตตานี่ไม่ใช่มีเฉพาะในขันธ์ห้าอย่างเดียวมีในทุกสิ่งทุกอย่างที่ยังอยู่ในภพสาม กามภพรูปภพอรูปภพเนี่ยตกอยู่ในฝ่ายที่เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ไม่ควรยึดมั่นถือมั่นว่า ถึงจะไปเป็นพรหมอรูปพรหมก็เกิดตกนรกได้ขึ้นสวรรค์ได้ต่อยังหมุนวนอยู่ยังไปไปเกิดมาเกิดอยู่ นะเพราะฉะนั้นนี่ ทุกสิ่งทุกอย่าง สัพเพสังขารานิจจาสัพเพธัมมานัตตาติ สภาวธรรมทั้งหลายทั้งปวงไม่ใช่ตัวตนดังนี้แหละ สังขารทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยงธรรมทั้งหลายทั้งปวงไม่ใช่ตัวตน เพราะฉะนั้นสัพเพธัมมานารังอภินิเวสยะสภาวธรรมทั้งปวงไม่ควรถือมั่น เพราะมันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปไง เราคิดว่าเราเป็นคนนี้ นะหมดบุญจากชาตินี้ไปเราอาจจะไปเป็นสัตว์เดรัจฉานเป็นตกนรกหรือไปเป็นพรหมหรือว่าไปเป็นคนที่มีบารมีมากกว่านี้ หรือกระจอกงอกง่อยกันนี้ก็ได้ หรือเราอาจจะพัฒนาจนกระทั่งได้ มีศรัทธาในพุทธศาสนาปฏิบัติธรรมจนกระทั่งสำเร็จเป็นพระโสดาสกิทาคานาคาอรหันต์ก้าวขึ้นไปตามลำดับชั้นก็ได้เพราะนั้น